พู้นน่ะ เบิ่งเด้อ มันเนื้อมันใหม่สดดีนี่ก้อยที่นี่
ก้อยก้อยครับก้อยก้อย
ก้อยตีป๊าดพุ่นน่ะ
ก้อยใส่เลือดเยอะ
อู้เนื้อแล้วคืองามดีแท้พุ่นน่ะมึงก้อยพี่น้อง
ๆสวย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 
มาเด้อกินลาบกินก้อยนะครับ หลังหม้อ
หลังหม้อครับร้านต้นยอร้านต้นยอครับ
ซาเพิ่นลือเด้ อ
ร้านต้นยอครับ
ร้านต้นยอ
กำลังทำอาหารร้านเที่ยง
ร้านต้นยอ นะครับมึงดู
เที่ยงอยู่ครับก้อยโอ้ย
เดี๋ยวไปดึงเด้อ คนดู น้องพุ่นน่ะ
คักคักคักหอมข้าวคั่วหอมข้าวคั่วผมเบียร์ ยังได้มาตรฐานอยู่เลย
อืม
ได้ลูกโดดจักสองหน่วย
ใช่ไหมมาใส่แม่จาน
กินมันบ่เนาะคือหลายเด้อเนาะ
ปลาแดกเล็กสองหยดนะครับ
แซ่บแท้ กินหมดบ่ล่ะเฮา เออสั่งหลายแนวยามหิวเนาะ
ใส่หลายบ่ อืม
พี่น้องมึงพุ่นน่ะ มึงตำบักถั่วเราใส่มันบักกอกคักปานหยัง
แซ่บคัก
เอ้ย อ้าวพี่น้องมื้อนี้เฮามากินข้าวเที่ยงเนาะนะครับอยู่หลังมหาลัยนะครับมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับพื้นที่นามนเนาะเอา ทีมงานมื้อนี้นะครับมีลาบครับลาบสุก นะครับลาบสุก นะครับมีอ่อมนะครับมึงพี่น้องมึงอ่อมพุ่นน่ะโอ้เบิ่งปากน้ำเพิ่นพุ่นน่ะนะครับเครื่องใน นะครับเบิ่งในนะครับใส่ไอ้พวกผักเนาะผักชีลาวนะครับหอมบัวหอมหยังตะไคร้ นะครับแล้วก็ ตำครับตำบักถั่วพุ่นน่ะให้บักกอกได้พี่น้อง นะครับบุ้งบักกอกโอ้ตำโคโลกิเลพุ่นน่ะนะครับสีดำๆเนี่ยกอกเด้ต่อมาคือปลาทูครับนะมึงดูปลาทูบนทอดฮ้อนเลยโอ้ฮ้อนหลายนะครับมาพี่น้องมากินข้าวนำกันข้าวเหนียวนี่ นะครับมาคำแรกคุยเลย นะครับลาบสุกลาบสุกนะครับคุยเลยเนาะ มึงคำยังไงก็โอเลยพุ่นน่ะ นะครับมึงดูพุ่นน่ะ มึงเด้อ มันเนื้อมันใหม่สดดีนี่ กับบักพริกพี่น้องบักพริก สวยใส่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ร้อนๆนะครับครับ ครับพัน ไว้นี่อ่อมได้พี่น้องนี่ เพิ่งมาเพิ่งตับเพิ่นดูพุ่นน่ะ ช่วงนี้โควิดเนาะ นะครับอ่ะช้อนกลางหน่อย คำโอเลย หอมปลาแดก สุดยอดที่เด็ดจำเลยเนี่ย เปื่อยพอดี นะครับเปื่อยไปนี่ เมนูต่อไปเนาะ ปลาทูครับปลาทู ปลาทูทอดห่อนได้ปุ่นนะ ใบเข่า ครับใบเข่า คุยครับนี่ ตำบักทั่ว นวดดีปูพี่น้องรู้ปุ่นนะเป็นไข่ปูปะ ของไข่ปูนะ ครับอ่ะลุย มันห่อนดูครับ หอมบักกรอบ นะครับใส่ผักใส่เข้าไปนี่ จับ นั่งพี่น้องกินข้าวกันเราเที่ยง ชุดท้ายครับบ่ได้ครับ กินน้ำครับลองข้อน้ำมหาลัยกาฬสินธุ์ เอา โอเคครับขออนุญาตกินข้าวได้เนาะบ๊ายบายครับ